สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาสอนใส่กรอบใน Canva กันนะครับ ให้เราเลือกโปรเจกต์ของเราเลยนะครับ สมมุติว่าผมจะโพสต์ Facebook นะครับ เราก็มาที่โซเชียลตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดที่ Facebook แล้วตรงนี้นะครับโพสต์นะครับ ก็มาถึงหน้านี้นะครับ เราก็จะได้ชิ้นงานเปล่าๆนะครับ ทีนี้สมมุติว่าผมจะเอาภาพนี้เป็นภาพ background นะครับ ลบตัวนี้ลบตัวนี้นะครับ ใส่กรอบแมวเพิ่มเติมนะครับ การที่จะหากรอบนะครับ เรามาที่องค์ประกอบนะครับ แล้วเราพิมพ์ไปเลยนะครับ กรอบมีหลายแบบนะ ผมเอากรอบธรรมดานะครับ เห็นไหมครับ กรอบธรรมดานะครับ กราฟิกเป็นภาพถ่ายก็ได้นะครับ อย่างเช่นกรอบเป็นภาพถ่ายนะครับ เราสามารถที่จะใส่รูปภาพ หรือว่าใส่เกียรติบัตรของเรานะครับ หรือเป็นวิดีโอก็ได้นะครับ ผมเอากรอบธรรมดาและจะดูทั้งหมดด้วยนะครับ กรอบที่ไม่มีขอบนะครับ ผมจะเอาแบบมีขอบนะครับ เราก็คลิกไปเลยนะครับ อันนี้เป็นขอบสีน้ำตาลนะครับ สมมุติว่าเราอยากจะได้ขอบสีแดงนะครับ เราก็เปลี่ยนได้นะครับ มาคลิกตรงนี้นะครับ มาคลิกตรงนี้ เราจะเอากรอบสีแดงนะครับ เราก็มาติ๊กตรงนี้ เห็นไหมครับ กรอบเขาจะเป็นสีแดงแล้วนะครับ และผมจะทำสัก3กรอบนะครับ เราก็มา Copy สำเนาตรงนี้นะครับ2ครั้ง3กรอบนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปหารูปภาพมาใส่นะครับ รูปภาพเราก็อยู่ที่องค์ประกอบนะครับ เราเอาแมวเหมือนกันนะครับ พิมพ์คำว่าแมวนะครับ Enter ไปเลย นี่นะครับจะเป็นโครงร่างแมวนะครับ อันนี้เป็นกราฟิกนะครับ อันนี้เป็นภาพถ่ายนะครับ พื้นหลังโปร่งใสนะครับ เราดูทั้งหมดนะครับ พื้นหลังไม่โปร่งใสก็มีนะครับ ผมจะเอาตัวนี้นะครับ ลากมานะครับ คลิกค้างนะครับ ลากมา เราจะใส่กรอบไหน เราอย่าเพิ่งวางนะครับ ผมสมมุติว่าผมจะใส่กรอบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เขาจะขึ้นแบบเป็นเงาเงานะครับ จะได้รู้ว่ามันอยู่ในกรอบแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะเลื่อนตำแหน่งหรือจะแก้นะครับ ให้คลิกไป2ครั้งนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนออกได้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ในกรอบนี้เขาจะมีกริดอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เราจะเลื่อนตำแหน่งได้ ซูมออกก็ได้ นี่นะครับ เราดึงออกได้ แต่ว่าถ้าดึงเข้าอ่ะ มันได้แค่นี้เองนะครับ ทีนี้เสร็จแล้วนะครับ เราไปหาภาพต่อไปอีกนะครับ ชอบภาพนี้นะครับ ใส่กรอบไหน เราใส่กรอบนี้นะครับ เราก็เลื่อนภาพอีกได้เช่นกันนะครับ ต่อไปผมเอาภาพนี้อีกนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ภาพครอบครัวแมวแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนรูปเราทำยังไงนะครับ เราก็คลิกค้างนะครับ สมมุติว่าเราจะเปลี่ยนภาพนี้นะครับ เห็นไหมครับเขาก็จะได้ภาพใหม่มาแล้วนะครับ แล้วสมมุติว่าเราจะเอาภาพเดิมออกเราทำไงนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ นี่นะครับ แยกรูปภาพเห็นไหมครับเขาก็ออกแล้วนะครับ เราจะเข้าที่เดิมนะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเราจะทำภาพนี้ให้ใหญ่ขึ้น เราก็คลิกนะครับ แล้วเราลาก เห็นไหมครับเขาก็ใหญ่ๆทั้งหมดเลย เห็นไหมครับ ภาพเขาซ้อนอยู่ อยากให้ภาพนี้นะครับ อยู่ข้างหลังแมวตัวนี้นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วมาที่ layer ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ย้ายไปล่างสุด เห็นไหมครับเขาก็จะไปอยู่ข้างหลังแล้วนะครับ เราพอใจภาพนี้แล้ว เราก็มาเซฟได้นะครับ แนะนำเปลี่ยนเป็น PNG นะครับ สมมุติว่าเราต้องการให้ background เป็นโปร่งใสนะครับ เราก็ติ๊กตรงนี้ สมมติว่าเราเป็นโปรเราสามารถที่จะขยายขนาดหรือลดขนาดตรงนี้ได้นะดีทำไม่ได้นะครับ แล้วเราก็ดาวน์โหลดนะครับ เราก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ เราจะไปไว้ที่ไหนในเครื่องก็เรื่องของเรานะครับ ตอนนี้เขากำลังโหลด PNG ให้เราอยู่ ผมจะไปไว้ที่ดาวน์โหลดของเครื่องนะครับ หลังจากนั้นเราเซฟเลยนะครับ นี้ชิ้นงานของเราก็ไปเซฟไว้ในเครื่องแล้วนะครับ เราก็จัดหมวดหมู่ไว้ว่าสำหรับโพสต์ Facebook หรืออะไรนะครับแต่สำหรับใน Canva นะครับ ภาพนี้เขาก็เซฟให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะที่ไหนนะครับ อยู่ที่โปรเจกต์ตรงนี้เองนะครับ ครับลองคลิกดูนะครับ ก็คือภาพนี้นี่เองนะครับ คลิปนี้เป็นการใส่กรอบให้ภาพด้วย Canva นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ